สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขและสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวครั้งที่ 5 ประจำปี 2565 และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขและสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่โรงเรียนบ้านนกเหาะตำบลดงครั่งใหญ่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนางดนิตาสมจิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดนายแพทย์ปิติทั้งไพศาลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนายอภิชาติอารีพัฒนไพบูลย์นายอำเภอเกษตรวิสัยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยภายในกิจกรรมมีการมอบถุงยังชีพแก่พี่น้องประชาชนและรถจักรยานแก่นักเรียนในพื้นที่รวมถึงการจัดบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้แก่ประชาชนประกอบไปด้วยการตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพการรักษาทางทันตกรรมเป็นต้น อีกทั้งได้มีการจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขซึ่งแต่ละหน่วยงานได้มีการออกบูธเพื่อให้บริการและสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจะเป็นประโยชน์กับชาวอำเภอเกษตรวิสัยในการรับบริการข้อมูลข่าวสารและการส่งเสริมอาชีพจากทุกส่วนราชการและทุกหน่วยงานซึ่งสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสอย่างแท้จริง ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายกเหล่ากาชาดและคณะได้ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพสิ่งของให้แก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่เกษตรวิสัยที่มีฐานะยากจนจำนวน 5 ครอบครัวเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับบริการอย่างสะดวกทั่วถึงและเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น
ปิยราชนารีทรงเป็น ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิ
เคลื่อนที่พอสวในวันนี้ประกอบด้วยการบริการ 7 กิจกรรม 3. การตรวจรักษาด้านแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่าน
แล้วก็คณะครูกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมนะครับตามลำดับ
ดีใจค่ะตรงนี้ ดีเด้อว่าดีเด้อเราจะจำตรงนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ไหนญาติอยู่ไหนอ๋อญาติ เป็นยังไงคะน้องเขามีเป็นยังไง
ไม่ได้หรอก นะเดี๋ยวค่อยดู
ฟอกเลือด
เดี๋ยวมา อีกที หายเร็วๆนะ อาทิตย์ละ ให้คุณตาไว้ นะ
ต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2565 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:15 น.นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2565 ณ ลานพระอนุสาวรีย์พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนางดนิตาสมจิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนายอภิรักษ์พานนูนสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดนายทองลักษณ์หานศึกประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.ร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมในพิธี สำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2565 ขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีกิจกรรมในงานประกอบด้วย พิธีถวายสักการะเบื้องหน้า อนุสาวรีย์พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย การอ่านสารนายกรัฐมนตรี พิธีมอบโล่ให้แก่ผู้จัดการสหกรณ์ที่เกษียณอายุ มอบเงินเพื่อการกุศลให้แก่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ของขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ขณะทรงดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมพาณิชย์และสถิติพยากรณ์ทรงเล็งเห็นว่าการช่วยกู้ฐานะชาวนาให้พ้นจากภาวะหนี้สินเพิ่มพูนได้นั้นก็คือการจัดตั้งสหกรณ์ทรงส่งเสริมให้มีการทดลองจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นเป็นแห่งแรกคือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2459 ทรงดำรงตำแหน่งนายทะเบียนสหกรณ์พระองค์แรกและทรงเป็นผู้นำในการเผยแพร่อุดมการณ์สหกรณ์การช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนเป็นที่แพร่หลายทั่วราชอาณาจักร นอกจากนี้ยังทรงผลักดันส่งเสริมให้มีการกำหนดระเบียบข้อบังคับและกฎเกณฑ์ต่างๆคอยควบคุมการตรวจสอบบัญชีการรับส่งเงินและแนะนำวิธีการดำเนินงานสหกรณ์รวมทั้งพัฒนางานสหกรณ์จะมีการจัดตั้งสหกรณ์อื่นๆแพร่หลายไปทั่วประเทศจนได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย
ร้อยเอ็ด
สมาชิกสหกรณ์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน ที่ร่วม
พระราชวงศ์กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทย
ประเทศ แสดงให้เห็นถึงพระเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่ พุทธศักราช 2458 ในสังกัดกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ทรงได้นำ และช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน
และสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์การเกษตรจังหวัด
สามารถสร้างอำนาจการต่อรองนำไปสู่การขยายโอกาสทางเศรษฐกิจ ให้กับ
สหกรณ์ในจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดจน เป็นการประชาสัมพันธ์ในการช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งกันและกัน มุ่งมั่นแก้ไข กิจกรรมในงาน วันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2565
เนาะ ให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับมาตรฐานสากลเสมอ
ต่อกันที่101แถลงข่าวการจัดงานมหาทานบารมี ประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี 2565 วันนี้เมื่อเวลา 17:30 น.นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนางดานิตาสมจิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนายเอกภาพพลซื่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนายบรรจงโคสิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด นายธนวรรณกาศรีผู้อำนวยการททท.สำนักงานนครขอนแก่นร่วมแถลงข่าวประชาสัมพันธ์การจัดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี 2565 ที่ลานพุทโธดมเกาะกลางบึงพระลานชัยอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชนาถชัชวาลวงศ์นายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมงาน โดยในการแถลงข่าวได้มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี 2565 มากินข้าวปุ้นเอาบุญผะเหวดฟังเทศมหาชาติจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งพิธีแห่พระอุปคุตพระราชทานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และรับประทานข้าวปุ้น อาหารงานบุญอีสานฟรีตลอดทั้งงานซึ่งในปีนี้มีการจัดงานภายใต้ประเพณีวิถีใหม่ New Normal ที่จะจัดภายใต้มาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่วนพิธีถวายกันจอบกันหลอนจะมีการกำหนดให้ชุมชนและประชาชนได้ลงทะเบียนแจ้งจองกันจอบกันหลอนที่จะนำมาร่วมถวายในงานเพื่อความเป็นระเบียบและลดความแออัดของผู้ที่มาร่วมกิจกรรมอีกทั้งยังมีการจัดนิทรรศการสืบสานมรดกผ้ายกเมืองร้อยเอ็ดที่ชั้น 2 หอโหวดร้อยเอ็ดเพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรมและยกย่องเชิดชูผู้รังสรรค์ผ้าไหมยกทองของจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไป สำหรับการจัดงานกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 มีนาคม 2565 ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดและเกาะกลางบึงพระลานชัยอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด
โบราณบอกว่าการจัดงานบุญพระเวทนี้นะครับ ถ้าเราทำถูกต้อง ตามหลักประเพณีของเรานะครับ
ในที่นี้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดิมทีเราไม่มีเรื่องของการนำมาเป็นประเพณี
ว่างานบุญผะเหวดเป็นงานสำคัญของร้อยเอ็ดของเรานะครับไม่ใช่เฉพาะงานที่จังหวัดนะครับทุกหมู่บ้าน 2,400
หัวหน้าส่วนราชการนะฮะท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะ ก่อนอื่น
หลักการพวกนี้เอามาใช้กับการจัดงานประเพณีบุญผะเหวดที่จะเกิดขึ้นในปี 2500
ต่อมาค่ะท่านชเวงศักดิ์พลเยี่ยมค่ะ ทสำนักงานขอนแก่นค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านธนวรรณกาสีค่ะ มาฝากคุณผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้นะคะซึ่ง
มาเถิดอ้ายมาเถิดนะมาเที่ยวเมืองเรา
และตามประเพณีค่ะวันนี้เรามีการร่วมแจก
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด Kick Off การรณรงค์เพื่อการลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม สร้างความปลอดภัย สร้างจิตสำนึกการใช้รถใช้ถนน วันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกานายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off รณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามณบริเวณทางข้ามหน้าโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยถนนเทวาภิบาลตำบลในเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนางจินตนาชัชวาลวงศ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนายธนบดีครองยุทธหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจผู้บริหารสถานศึกษาคณะจิตอาสาพระราชทานตลอดจนประชาชนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วม และในการจัดกิจกรรมได้มีการร่วมกันทาสีตีเส้นทำเครื่องหมายบนทางข้ามฟุตบาทและทางม้าลายอีกด้วย โดยนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าจากกรณีเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ชนคนเดินข้ามถนนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตบริเวณทางข้ามเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคม 2565 คณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ ซึ่งมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานได้มีมติให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดทั่วประเทศ เร่งสร้างกระแสการรับรู้และสร้างความปลอดภัยทางถนน โดยเฉพาะผู้ขับขี่ให้มีจิตสำนึก และตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น จากการขับรถที่ไม่มีวินัย และไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนด ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดจึงได้จัดกิจกรรม สัปดาห์การรณรงค์โดยใช้ชื่อ การรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม ในวันที่ 21 ของทุกเดือน เพื่อให้เกิดการสร้างกระแสการรับรู้ และสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยทางถนน ให้เกิดขึ้นกับสังคมไทย อย่างมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน โอกาสนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบเสื้อกั๊กสะท้อนแสงให้กับโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด โรงเรียนบ้านหนองย่าม้า และโรงเรียนเมืองสวงวิทยา เพื่อสนับสนุนด้านความปลอดภัยทางถนน ของเครือข่ายโรงเรียนปลอดภัยในจังหวัดร้อยเอ็ด ตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ที่กำหนดให้ความปลอดภัยทางถนนเป็นวาระของจังหวัดร้อยเอ็ด
เกิดขึ้น น่าจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นข้อสอนใจให้กับ ผู้ใช้รถของจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ จากข่าวที่ปรากฏเนี่ยผมคิดว่า เรื่องของความปลอดภัยทางถนนเป็นเรื่องที่ ต้องหันมาให้ความสำคัญกัน และผมก็ขอให้กิจกรรมดีๆแบบนี้ได้เกิดขึ้นในทุกๆอำเภอ
อาสาภัยพิบัติเป็นอย่างดียิ่งนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่า
ที่รับสวัสดิการอยู่ นะครับ ตอนนี้การจัดการครั้งนี้ เกิดความตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นนะครับ
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ